นี่ครับจะพามาดูนะครับบอนไซ ตะโกจากประเทศไทยพอมาถึงที่มาเลแล้วราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคเรามาดูต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้อยู่ประมาณ โอ้โหนี่ราคานะครับ หนึ่งพันหนึ่งหมื่นสามพันลิงกิต หนึ่งหมื่นสามพันลิงกิตนะครับก็ เป็นเงินไทยก็ประมาณนี่เลยครับ ก็ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน ต้นนี้นะครับประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน นี่ครับ พ่อพ่อกำนันต้นนี้ต้นนี้ถ้าอยู่กับพ่อกำนันประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ สองหมื่นห้าสามหมื่นเนี่ย
ต้นนี้ประมาณสองหมื่นห้าสามหมื่น อ๋อ พอนี่ครับของพ่อกำนันก็อยู่ประมาณ ของกำนันโกะนะครับไปประมาณสองหมื่นห้าถึงสามหมื่น นี่ครับพอมาอยู่อยู่มาเลก็เกือบแสนนะครับเก้าหมื่นแปด โอ้โหสุดๆครับต้องเข้าใจนะครับการเอาเข้ามามันยากนะครับ ไซส์นี้ก็เหมือนกันนะพ่อกำนัน
ครับไซนี้เหมือนกันเนี่ยราคาใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันอันนี้เป็นตะโกหนูหรือว่าตะโก
ตะโกหนู โกหนู
อืม นี่ครับมาดูต้นนี้ต้นนี้ ก็ประมาณ เออนี่นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันริงกิต หนึ่งหมื่นแปดพัน โอ้โหแสนสาม แสนสามพันหกร้อยนะครับต้นนี้ โอ้ แสนสามพันหกร้อย ไม่ไม่แปลกนะพ่อกำนันที่เขาเอาเข้ามา ไม่ไม่แปลกที่เขาจะเอาเข้ามา
ไม่แปลก
ไม่แปลกเลย
โอ้โห
โอ้ นี่ครับ ราคาก็อยู่ประมาณถ้าอยู่ไทยนะครับอย่างสวนพ่อกำนันโกะคือเจ้าพ่อ อ่าเจ้าพ่อมะสังเอ้ย <laughs> เจ้าพ่อตะโกแล้ว คือออกจากสวนก็ประมาณสามหมื่นประมาณสามหมื่นนะไซส์นี้ มาอยู่นี่แสนสาม โอ้ ไปเป็นแสนเลยนะ
นี่มันดำก็ทาไอ้ทาหมึก
อ่าหมึกดำใช่ไหมครับ
หมึกจีนเนี่ย
หมึกจีนอ๋อ นี่ต้นนี้ก็เกือบแสน นี่ครับเอามาให้ชมนะครับราคาราคาตะโก ว่า เป็นยังไงเมื่อมาอยู่จากประเทศไทยเมื่อมาอยู่ที่มาเลแล้วเป็นยังไงนะครับ ราคาก็ประมาณนี้เลยนะครับอย่างอย่างต้นนี้ อย่างต้นนี้ต้นใหญ่ๆนะครับก็ประมาณราคาก็ประมาณอยู่ที่ สี่ห้าอ่าเดี๋ยวผมคูณดู สี่พันห้าร้อยแปดสิบแปด สี่ต้นนี้นะครับต้นนี้ประมาณสามหมื่น สามหมื่นสี่นะประมาณสามหมื่นห้าเนี่ยครับ โอ้โหน่าปลูกตะโกผมอยากปลูกตะโกแล้วขึ้นมาทันทีเลย นะครับนี่ครับมาดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ ต้นนี้อ่าเท่ากันนะสี่ห้าแปดแปด ก็ประมาณสามหมื่นสี่ ก็สี่พันบ้านเขาอะเนาะแต่เงินเรามัน เงินเรามันนี่ เงินเรามันอ่อนกว่าเขานะครับ โอเค นี่อย่างต้นนี้ สามพันแปด นี่ครับพวกนี้ก็ ตัวนี้ก็ประมาณสองหมื่นนี่ครับพวกนี้ก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาทเกือบสามหมื่นเลยนะ สองหมื่นแปดนี่ครับ โอ้ นี่ราคาดีมากตะโก นะครับ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ